รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไข่มุกอันดามัน สวรรค์เมืองใต้ หาดทรายสีทอง สองวีรสตรี บารมีหลวงพ่อแช่ม และวันนี้ดิฉันก็อยู่ที่โรงเรียนสตรีภูเก็ต เราจะมาดูการจัดการเรียนการสอนโปรแกรมนานาชาติหลักสูตรคัมบริดจ์จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
จังหวัดภูเก็ตนะครับก็เป็นจังหวัดที่เป็นศูนย์แห่งการท่องเที่ยวระดับโลกที่สำคัญก็คือการจัดการศึกษาเพื่อให้สอดรับกับความต้องการของท้องถิ่นของชุมชน และสอดรับเรื่องของบริบทของจังหวัดภูเก็ตนะครับก็โรงเรียนสตรีภูเก็ตนะครับซึ่งเป็นโรงเรียนชั้นนำของจังหวัดภูเก็ตซึ่งเน้นเรื่องของการจัดการเรียนการสอนโดยเฉพาะเรื่องของภาษาการจัดการเรียนการสอนภาคปกติเรามีทั้งหมดหกภาษานอกเหนือจากนั้นเราก็จัดการศึกษาในโครงการนานาชาติซึ่งแบ่งออกเป็น ไอ พี กับ ไอ พี ซี ซึ่งสามารถตอบโจทย์เพราะโรงเรียนสตรีภูเก็ตได้รับการคัดเลือกจากกระทรวงสาธารณสุขให้เป็นหนึ่งในเจ็ดของโรงเรียนมัธยมศึกษาทั่วประเทศเรามีการสรรหาครูซึ่งเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานของหลักสูตรเคมบริดจ์ซึ่งมีการ test มีการทดสอบมีการวัดประเมินผลมีการนิเทศอย่างใกล้ชิดจากคุณครูที่บริหารหลักสูตรโครงการดังนั้นหากผู้ปกครองสนใจการศึกษาระดับนานาชาติในราคาคนไทยต้องมาสตรีภูเก็ตครับ
จริงๆ แล้วคุณแม่ชอบที่จะให้ลูกศึกษาในระบบของฝรั่งนะคะ แต่คิดเสมอว่าจะทำยังไงให้ลูกไม่ลืมความเป็นไทย ทีนี้คุณแม่ก็เลยลองมาที่สตรีภูเก็ตดู เห็นเขาว่ามีโปรแกรมนี้อยู่ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แปลกใจมากว่าจริงๆหรอ และเป็นโปรแกรมที่เป็นโปรแกรมแคมบริดจ์จริงๆ แล้วก็ไม่ลังเลที่จะเลือกน้องมาเรียนที่สตรีภูเก็ตเลยค่ะ
ถึงแม้เราจะใช้หลักสูตรนานาชาติระดับโลก แต่เราก็ส่งเสริมให้นักเรียนของเราทั้งชาวไทยและต่างชาติ ตระหนักเห็นคุณค่าของภาษาและวัฒนธรรมไทย ภายใต้แนวคิด มุ่งสู่สากลบนฐานไทย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยจัดให้มีการเรียนการสอนวิชาภาษาและวัฒนธรรมไทยในทุกระดับชั้น นักเรียนจะได้เรียนรู้และสัมผัสภาษาและวัฒนธรรมไทย ผ่านกิจกรรมต่างๆ ที่เราจัดขึ้น และการใช้ชีวิตประจำวันในโรงเรียน เรามั่นใจค่ะว่านักเรียนของเราจะน่ารักในสังคมไทย และสง่างามในสังคมโลก
Our teaching focuses on active learning and engaging the student, and we act more as a team with the students so that together we try to drive their results higher. Our teachers are really the heart and soul of our program, and they have an absolute passion for their subject, and it's that passion that they inspire within their students. So we've built a hybrid curriculum that's very closely aligned to the Cambridge curriculum. We've also included what we believe are essential skills for the future, and they're the soft skills such as critical thinking, innovative problem solving, time management. We prepare the students for life. As a foreign parent in Thailand, it's increasingly difficult to try to find the correct school for your child. If he decides to stay in Thailand, then the education that he receives from this program will allow him to enter some of the top universities in this country. But if he chooses to go and study overseas and in England, then with those Cambridge qualifications, he can also automatically enter university there.
Uh, my work ethic has improved dramatically. Um, because the Cambridge course is extremely demanding, I feel that sometimes I'm, it pushes me to my limit and it pushes me to improve constantly. But I feel I always have the support from my friends and the teachers here at I P C.
The classes are really small here, which has given us the benefit to get the quality one-on-one attention from teachers when we are in, when we're struggling.
Here we study every subject in English, try to understand the Thai culture and try to preserve it.
Studying in this school helped me improve my English and critical thinking skills.
และนี่ก็คือ International Program ของโรงเรียนสตรีภูเก็ต สัปดาห์หน้าจะไปที่ไหนนั้น อย่าลืมติดตามเรานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ